ความเงียบสงัดคือหนทางแห่งปัญญา เหล่าอัครเทวดาพร่ำบอกเราเสมอว่า ความเงียบสงัด คือหนทางสู่ปัญญา ความเงียบสงัดไม่ใช่เพียงการหยุดความคิด ที่ไม่มีที่สิ้นสุดของจิตใจ แต่เป็นการให้ความสำคัญกับจิตใจ เพื่อขจัดเสียงรบกวนภายนอก และเปิดรับความสงบภายในอย่างแท้จริง การปล่อยวางเรื่องราวในอดีต และเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ เช่น เสียงลมหายใจ เสียงลม เสียงนกร้อง หรือเสียงฝน จะช่วยให้เรา ค้นพบตัวตนที่แท้จริง และเปิดประตูสู่สัมผัสที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เราต้องเปิดใจกว้าง รับโลกแห่งพลังงานใหม่ ที่ซึ่งร่างกายและจิตใจของเรา จะได้รับการปลดปล่อยอย่างเต็มที่ ในช่วงเวลาที่วุ่นวายนี้ หลายคนอาจรู้สึกสับสน หลงทาง หรือแปลกแยกจากคนรอบข้าง แต่นี่เป็นเพียงช่วงเวลาหนึ่งที่จะผ่านพ้นไป และนำมาซึ่งความสงบสุข ในท้ายที่สุด ช่วงเวลานี้คือ ห้วงเวลาแห่งความสันโดษ ที่เปิดโอกาสให้เรา เข้าถึงข้อมูลจากอดีตชาติ ซึ่งบอกเราว่า เราเป็นเพียงส่วนหนึ่งของจักรวาลอันยิ่งใหญ่ ทุกสิ่งที่เราเรียนรู้ และประสบพบเจอเป็นเพียงบทเรียนชั่วคราว จงใช้เวลาใคร่ครวญ และเรียนรู้จากสิ่งเหล่านั้น อิซาเบล กราเซีย มาร์ติเนส